สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับฝ่ายขายปีใหม่ที่บริการทุกระดับประทับใจค่ะ วันนี้มาตามเทรนด์กันนิดนึงนะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น Fortuner Leader G Plus นะคะ Plus คือคือเพิ่มขึ้นมา สามหมื่นเก้าพัน บาทได้อะไรบ้าง มาชมพร้อมๆกันค่ะ มาดูเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ เขาใส่กล้องรอบคันมาให้แล้วแบบนี้ โอ้โห สุดยอดไปเลยนะคะอ่ะมาดูด้านข้างล้อแม็กนะคะ ใส่เป็นตัว ลายนี้นะคะที่เป็นขอบ สิบแปด อยู่แล้ว แต่ให้มันดูหล่อขึ้นนะคะ ทีนี้มีอะไรเพิ่มเติมมาอีก ด้านท้ายกันเลยค่ะ มาดูกันค่ะ เชิญเชิญเชิญด้านท้ายนะคะ ใส่ฝาท้ายไฟฟ้ามาให้เลยแบบนี้ สามหมื่นเก้าพัน บาทที่เพิ่มเข้ามานะคะ คุ้มค่ามากๆ บอกเลยว่าอันนี้คือ G Plus นะคะ แล้วอีกอย่างมันจะหล่อกว่านี้ถ้าเราแต่งเป็นตัว จี อาร์ Sport Plus ให้นะคะ แล้วพบกันนะคะวันนี้บายบายค่ะ สวัสดีค่ะ